ครับผม สวัสดีครับวันนี้พ่อหารมาดู พี ซี หกสิบ ขีดห้าตำบลสีแก้ว ร้อยเอ็ดเท่านี้แหละครับ ทีมงานแจ้งไปว่า ย่างบ่ไปสวิงบ่ไปว่าท่านโอ้เป็นอย่างน้องบอกเลยพากันมาเบิง ช่วยดูน้ำมันระเบิดออกซีลหัวใจนี่นะครับ ก็เลยมาทดสอบดูดิวันนึงมาปั๊มพังซะแล้วครั้งแรก นี่นะฮะ ลองติดเครื่องดูโอเคก็สวิงได้อยู่บุ้งกีได้ก็โอ้เบาใจไป โยกตัวเดินเออเนี่ยครับ น้ำมันระเบิด ซีลหัวใจระเบิด ก็เลยทำการถอดซีลหัวใจออกมาดูนะครับ ย้อนมันบ่ยางให้ พี ซี หกสิบ โอ้ช่วงนี้เห็นแต่ พี ซี หกสิบ พอใหญ่ก็ได้ขีดห้าขีดหกขีดเจ็ด โอ้พี่ทีมงานผู้ดูแล <laughs> สวัสดีครับหัวหน้าครับ อ่าพี่ผู้ดูแลคน ถอดมาแล้วขาดพี่น้องเอ้ย นี่ ของใครมีปัญหาไม่ค่อยเดินก็ลองถอดมาดูนะครับ นี่ขาด นี่อันนี้ก็เริ่มเลยเบิดออกมาด้วยกัน แต่ก็เลยจะให้หัวหน้าเอาไปทำสายแล้วกลับใหม่ด้วยนะครับสายให้มันใหญ่ๆหน่อยนี่ เข้าถังตัวนี้ไปเลยเนาะ สักเบอร์ยี่สิบสี่ ซ้ำในรถลานี่โอ้ยกำลังงาม เสือลิงตัวมันน้ำเนาะเจ็ดแปดตัว ก็สิมีซ้ำนั่นแหละก็ปอกรัด ไอ้ตัวนี้ก็ โชคดีหน่อยนะครับปั๊มไม่เป็นอะไรเพราะว่าลองขยับอะไรดูแล้ว ครั้งแรกก็โอ้เรียกว่าปั๊มไปแล้วเนาะป่ะ เออเออ ทางของใครรั่วอะไรก็สายระเบิดบ่อยๆก็ ทำสายไหลกลับใหม่นะครับโตๆหน่อยนี่เอาเท่านี้นี่ เออนี่นายมาเบิ้งมองนี่ละนี่ นี่แบบนี้ละนี่เออนี่ตัวอย่างนี่เลยนี่ นี่นี่นี่ นี่กำลังสวยนี่ เออนี่นี่สายไหลกลับเขาคือกัน นี่เอาแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวของอแบบใส่หัน ตัวนั้นก็
ของงสิครับ
เออแล้วก็ใส่ขอตรง นี่ก็สายก็ซ้ำนี่เลย
ครับ
สายบอกเพิ่นว่าอัดสายไหลกลับ สั้นเดียวสินะ
ครับ
เออสายพวกนี้เป็นสายไหลกลับสั้นเดียวตัวนี้เป็นสายสี่สั้นเนาะ ตาม
เอาบอกบอกคุณว่าเป็นสายไหลกลับนะครับ
อ่าสายไหลกลับ มันก็จะถือ
ปั๊มน้ำมันซื้อๆ
กับมันหู้ใหญ่ได้
ครับครับ
อ่า โอเคโอเควันนี้พ่อทหารก็มาถอดก่อนนะให้ ทีมงานเราเข้าไป พอดีเจ้าของเป็นทหารด้วยนะครับก็น่าจะเจอกันเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวก็จะมาวัด pressure ให้อีกทีนึง เร็วแรงพรวดพลาดซ้ำไหน มองตั้งมันก็มีซ้ำนี่แหละนี่มองตั้งรถรุ่นนี้เขาตั้งง่ายๆ นี่สังเกตยังไงขันนี่เขานี่ เออขันขันเขาสุดนี่สองข้างแสดงว่า เบาสุดได้ซ้ำนั่น ขันสุดเลยอีหลีนั่นก็จังได้ซ่อม
อืม
เมื่อกี้ยายซ่อมไปให้สั่งท่งซ่อมให้ของหลวงพ่อก็ สองหมื่นแปดก็ค่าอยู่ได้ล่ะ ซ่อมซ่อมทั้งลูกสองหมื่นแปด เอาปิดเบรกกันตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วค่อยมาเทสความรุนแรงอีกทีนึง ครับผม